สวัสดีครับตอนนี้ผมยังอยู่ที่น้ำตกถ้ำโสดานะครับ เอามื้อนี้วันที่ยี่สิบสามสิงหาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ เอาน้ำตกสวยๆหาเบื้องยากนะครับนี่ที่เดียวนี่แหละอยู่วัดถ้ำโสดานะครับเด้อ เรียกว่าน้ำตกถ้ำโสดาครับเอาพี่น้องมาเที่ยวได้ครับเดี๋ยวนี้เดือนสิงหาคมน้ำกำลังไหลกำลังเห็นน้ำตกสวยงามนะครับคล้ายๆม่านกระจก คล้ายๆม่านกระจกนะครับเด้อเอานี่ตกลงมา ป่ายังอุดมสมบูรณ์ครับอืมเอาธรรมชาติสมบูรณ์พี่น้องที่มักความเป็นธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ก็มาเลยนะครับเด้อเอาบาดนี้เป็นเจดีย์หินนะครับเจดีย์หิน เอาระยะทางประมาณจักสามร้อยเมตร อ่าเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องลงไปเบิ้งพาพี่น้องลงไปเบิ้งนะครับเด้อ อ่านี่ประมาณจักสามร้อยเมตร เอาชันพอสมควรนะครับนี่ เอาถือว่าชันนะครับ ค่อยๆลงไปนะครับ เอาถือว่าพี่น้องมาเบิ่งความชันความท้าทายนะครับ เอา พี่น้องจะมาเล่นน้ำตกก็ได้ได้ครับบริเวณนี้ อืมถือว่า เล่นน้ำตกได้ครับอืมนี่ครับลงเล่นได้นะครับน้ำตกนี่เล่นได้วันเสาร์วันอาทิตย์คนสิหลายนะครับ เอาถือว่าชันนะครับนี่เด้อประมาณจักสามร้อยเมตร อ่านี่ต้องจับเล่านะครับ มีเหล้าให้จับนะครับ เอามือนี้นักท่องเที่ยวกับบ่หลายนะครับนี่มีผมผู้เดียวครับอยู่นี่ เอานี่ครับ เอาทั้งที่ก็จะเป็นป่าไม้นะครับเป็นเครือไม้ถือว่ายังอุดมสมบูรณ์นะครับ เอาเป็นป่าที่ยังอุดมสมบูรณ์นะครับเด้อเอานี่ เป็นผู้ที่ยังอุดมสมบูรณ์นะครับเรียกว่าผู้ ภูถ้ำโสดานะครับเด้อยังอุดมสมบูรณ์นี่ เอาจะเห็นเครือไม้ป่าไม้เป็นธรรมชาตินะครับทางพี่ก็จะเป็นน้ำตก นี่ครับน้ำตกเด้อนี่สายน้ำตกเป็นน้ำเล่นได้ครับเอาพี่น้องมาเล่นได้พูดนะครับน้ำตก น้ำตกถ้ำโสดานะครับฝุ่นนะครับสวยงามมองไกลๆนะครับนี่ เอามองไกลๆกันยังสวยงามอยู่ครับเอา พาพี่น้องลงไปเบิ้ง อีกนะครับเอา นี่เป็นเครือไม้เด้อนี่ครับเป็นเครือไม้ยังอุดมสมบูรณ์นะครับนี่ เอา เอาเพิ่นที่เฮ็ดเล่าจับลงไปเรื่อยๆนะครับนี่ลงไปเรื่อยๆนะครับเป็นทางลงโดยเป็นคันบันไดนะครับ เอาพี่น้องมานี่ก็ อ่าหมดแล้ววะนี่บ่มีเหล้าจับ ก็ต้องระวังนะครับมื้อนี้ก็ฝนตกอย่างดีสิมื่นนะครับ เอาสิมื่นเอาผมพาพี่น้องมาเบิ่ง มาผู้เดียวครับมื้อนี้ นักท่องเที่ยวก็ บ่เคยเห็นครับเพราะว่าบ่เป็นบ่เป็นวันหยุด นี่ครับก้อนหินก็จะมีแต่ไข่น้ำถือว่าอุดมสมบูรณ์ด้วยเป็นความเป็นธรรมชาตินะครับ เอาพี่น้องอย่างมาเบิ่งความเป็นธรรมชาติ ของป่าของน้ำตกนะครับให้มาเลยครับที่น้ำตกถ้ำโสดานะครับ วัดถ้ำโสดานะครับบ้านโนนสมบูรณ์ อำเภอภูเขาทองนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อนะครับเอา ช่วงนี้น้ำกำลังไหลครับเดือนสิงหาคมครับมื้อนี้วันที่ยี่สิบสาม สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ถือว่า น้ำไหลนะครับ เอาหมดแล้วเล่าบันไดหมดแล้วครับบัดนี้ต้องระวังนะครับฝนตกเมื่อคืน นะครับสิเฮ็ดให้มื่น ลื่นได้นะครับ เป็นเจดีย์หินนะครับว่าสิพาพี่น้องไปเบิ่งเจดีย์หิน นี่ครับเอา ทางลงก็ ลำบากจังหน่อยครับเพราะว่าฝนตกเมื่อคืน เดี๋ยวนี้ยังตกอยู่เลยครับอืม ลิ่นลิ่นอยู่ พี่น้องสิมานี่สามารถมานั่งเล่นมาเล่นน้ำตกได้เด้อครับเด้อ เอานี่เป็นเจดีย์หินนี่ครับนี่เห็นแล้วนี่ครับเจดีย์หินเอา เอาพาพี่น้องไปเบิ่งจักหน่อยนะครับ ได้มาแล้วก็ลงมาให้ถึงนะครับ ทางลงก็ลำบากจักหน่อย <laughs> นี่นะครับ โอ้นะครับเดี๋ยวเด้อ ผมหาวิธีลงมันครับ โอ้ยากจักหน่อยนะครับเด้อ เอาถือว่าเป็นทางยากจักหน่อย เอา เป็นโขดหินครับ นี่แหละครับเจดีย์หินนี่ครับเอาพอแล้วนี่เป็นเจดีย์หิน นะครับตามรูปที่เพิ่นเขียนไว้ แต่ว่าก็ต้องระวังนะครับกันลื่นกันตก นี่ครับเป็นเจดีย์หิน นะครับอ้าว เป็นล้าน เป็นน้ำตกลงไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องมาสามารถที่เล่นน้ำตกลงไปไล่ลงไปพูนนะครับ ไปเรื่อยๆพูนละ ได้นะครับเด้อ เอานี่คือเจดีย์หินนะครับเป็นก้อนหินที่ตั้งสูงขึ้นคือเจดีย์ นะครับ ก็เรียกว่าเจดีย์หิน เอานี่แหละครับเดี๋ยวผมจะถ่ายพี่น้องเบิ้ง เอาพี่น้องที่มักความเป็นธรรมชาติได้ครับเด้อ เอามักความเป็นธรรมชาติก็มาเลยครับน้ำตกถ้ำโสดา นี่นะครับ นี่ครับเจดีย์หินนะครับเด้อนี่เจดีย์หินนี่ นะครับเจดีย์หิน คล้ายๆเป็นเจดีย์ครับเป็นก้อนหินนะครับ โอ้นะครับลงไปอีกไกลเติบนะครับเด้อน้ำตกนี่ พี่น้องมาที่พี่น้องที่สามารถลงน้ำน้ำตกลงไปเล่นได้นะครับ อ้าวพุ่นนะครับลงไปพุ่นแล้วครับพุ่น พุ่นนะครับ นะครับถือว่าลงจาก ปลายภูเขาแหละครับ เอาก็ถือว่าสูง ภูกับว่าเป็นต่ำๆครับถือว่าสูงเติบ นี่ครับเป็นสายน้ำตก นี่ครับสายน้ำตกที่ไหลลงมา จากหน้าผา น้ำก็ที่ไหลไปจังซี่แหละครับไหลแห้งนะครับเด้อ ตามซอกหิน นี่ครับเอาพี่น้องมากันเล่นน้ำจังซี่แหละครับ เล่นน้ำน้ำตกน้ำซอกหินไปนี่ อาบได้นะครับเนี่ยเอา นี่นะครับสามารถมาเล่นได้ นี่นะครับเอานี่ถือว่าสวยงามพูนนะครับ พูนน้ำตกแท้ๆคือ อ่าน้ำตกถ้ำโสดาพูนครับเอาทุ่มให้เบิ้งพูนพูนครับ เอาสายน้ำลงมาจะพุ่นละ เอาลงมาก็ดีไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับเด้อพี่พี่ ลงมาเรื่อยๆนะครับลงมาเรื่อยๆเอา จนถึงบริเวณที่ผมยืนอยู่นี่ละนี่นะครับ เอาสามารถที่เล่นน้ำได้ด้วยครับเด้อ นี่นะครับเอาสวยงามเลยนะครับสวยงามเลย เอาพี่น้องมาก็อาบได้ครับน้ำตก อ๋อ หนุ่มสาวพากันมาเล่นน้ำตกอืม นี่นะครับอืมชึบ เป็นลานหินแล้วก็พูนนะครับลงไปพูน พี่น้องที่น้ำสายน้ำลงไปเล่นได้จนพุ่นละครับจนฮอด ตีนเขาพุ่นละนะครับ เอานี่คือ เจดีย์หินนะครับนี่เด้อ เอาความร่มรื่นของป่าไม้ ถือว่ายังอุดมสมบูรณ์ครับนี่ นะครับ เอามีนักท่องเที่ยวลงมาอยู่ด้วยครับฝุ่นกำลังลงมานะครับ อ้าวสวยๆสวยๆครับ